มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อดีตทหารวัย 91 ตามหารักแรกชาวญี่ปุ่นจนเจอ หลังพลัดพรากกันมานานถึง 70 ปีค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อคศ 1953 ทหารหนุ่มชื่อว่าดวนแมนได้พบกับแพ็กกี้ยามากุจิ ในขณะที่เขาเองประจำการในญี่ปุ่น ตั้งแต่ปีคศ 1953 ถึงปี 1954 ในช่วงเวลาว่างนอกจากการเป็นทหาร ดวนเองจะทำงานเป็นช่างซ่อมเครื่องสล็อตนะคะ ซึ่งแพ็กกี้ก็ทำงานที่นั่นเช่นเดียวกันค่ะ ดวนเองได้แชร์เรื่องราวผ่านทาง Facebook ของเขาว่า เราใช้เวลาเพียงไม่นานในการตกหลุมรักกัน น้อยกว่า 6 เดือนด้วยซ้ำ เราทั้งคู่เต้นรำเก่ง สร้างความบันเทิงให้แก่ผู้ที่ได้เห็น แต่ทั้งคู่ไม่ยอมแพ้ ดวนเริ่มทำงานเพื่อเก็บเงินอีกครั้ง โดยยังคงติดต่อกับแพ็กกี้อยู่ร่วมเดือนก่อนที่เขาจะไม่รับจดหมายจากเธออีก เวลาผ่านไปเขาจึงพบว่าแม่ของเขาเผาจดหมาย เพราะแม่ไม่ต้องการให้เขาแต่งงานกับผู้หญิงญี่ปุ่น ซึ่งเขาเองลำบากใจมาก เพราะว่าแพ็กกี้กำลังท้องลูกของเขาอยู่ ดวนรู้ว่าแพ็กกี้คงคิดว่าเขาทิ้งเธอไปแล้ว และรู้สึกว่าต้องอธิบายให้เธอเข้าใจว่าทำไมเราถึงไม่ได้อยู่ด้วยกัน หลังจากผ่านมาจนถึงปัจจุบันระยะเวลา 70 ปี ลูกๆของทั้งคู่ได้วางแผนให้ดวนและแพ็กกี้กลับมาพบกันอีกครั้ง แน่นอนว่าดวนได้อธิบายเรื่องราวทั้งหมดให้เธอฟังว่า ผมมาที่นี่เพื่อบอกคุณว่าผมไม่ได้ทิ้งคุณเลยนะ แต่ผมหาคุณไม่เจอ อีกทั้งเขายังโชว์ให้เห็นรูปถ่ายทั้งหมดของเพ็กกี้ที่เขาเองเก็บไว้ในกระเป๋าเงินกว่า 70 ปี ด้านเพ็กกี้เองก็ตอบกลับว่าขอบคุณที่จดจำและเก็บภาพทั้งหมดนี้ จนเรื่องราวของพวกเขาถูกแชร์ออกไปทั่วโลกออนไลน์ค่ะ และเรื่องราวของทั้งคู่กลายเป็นความรักที่ได้รับการชื่นชมอย่างมากมายค่ะ อดีตทหารวัย 91 ตามหารักแรกชาวญี่ปุ่นจนเจอหลังพลัดพรากมานานกว่า 70 ปี ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ